หลายครั้งที่หมอยาอาข่าจะนัดคนไข้หลายคน ต่างโรคภัย ต่างวัย เพื่อมาให้หมออาจือเก็บข้อมูล ทั้งเรื่องของความเจ็บป่วยการรักษา และผลของการรักษาของหมอยาอาข่าผู้อาวุโส เพื่อทำการประเมินผลและถอดองค์ความรู้
เบื้องต้นเนี่ยหลังจากอุบัติเหตุมากระดูกแตกหรือหักหรือร้าวหรือแล้วแต่กรณีที่หมอวินิจฉัย หลังจากนั้นเนี่ยพ่อหมอจะทำการดาม โดยใช้ไม้สนเพื่อให้กระดูกเข้ารูปหลังจากนั้นถึงจะพอกยาเป็นขั้นตอนสุดท้าย
Ngaba yana lapun la ya pyale la. Emine ngwa la chi da yo la chi.
ตอนที่เขารักษาอยู่ก็จะมีอาการคัน เขาก็เลยจำเป็นต้องแกะไอ้ไม้ดามออกพี่เขาก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้กระดูกที่มันต่อมันเริ่มผิดรูปไม่ได้เป็นองศาอย่างที่ตอนที่หมอเขาดึงดักเข้ามา ในกระดูกที่ควรจะเป็นนะครับ คนไข้รายนี้เนี่ยเนื่องจากสูญเสียการได้ยินแต่เขาพูดได้นะครับผมใช้ขออนุญาตเขียนแล้วก็ให้เขาอ่านแล้วอธิบายมาเป็นภาษาอาข่าแล้วผมจะแปลให้อีกทีครับผม
วันแรกนี่รู้สึกปวดหัว
ปวดหัว
แล้วก็ไปทำงานอยู่
ทำงานอยู่
ตอนเที่ยงพาเที่ยงไปทำงานอยู่
ทำงานครับ
แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้สึกจำใครไม่ได้
จำใครไม่ได้ คือเคสเนี้ยก็คือเป็นเคสสโตรกครับก็คือเป็นลักษณะคนไข้ที่เส้นเลือดสมองอาจจะตีบแตกตันก็อีกเรื่องนะครับแต่ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของทางโรงพยาบาลทางแพทย์แผนปัจจุบันว่าอยู่ในระดับไหนนะครับ
好啊，俺去开那要别要别嘛我的。
ครับก็รักษาโดยยาพอกครับพ่อหมออาโตเอายาพอกให้เขาพอกทั้งตัวครับนอกจากนั้นก็ใช้วิธีการใช้เข็ม
เข็ม
เจาะ ตามร่างกายเพื่อให้เกิดรูเปิด นะครับแล้วก็ยาก็ทาไป
เท่าที่รู้มานะเท่าที่เห็นนะ จำไม่ได้เลยว่ากี่คนที่รักษาเนี่ย แต่พอดีพอโตเนี่ย ทำให้ดีขึ้นนะ เลยได้เจอ มันงาตายแล้วเป็นปุ๋ยแล้ว ไม่ได้เจอแล้ว แล้วก็ไปไหนมาไหนได้ หมอเห็นเพียงแต่หูไม่ได้ยินเพียงแต่สื่อไม่ได้ ผมพูดได้เขาพูดไม่รู้เรื่อง ก็อยู่อย่างเงี้ยทรมานอย่างเงี้ย แต่ดีใจด้วยที่พอโตเขายัง มี กำลังใจช่วยไง
คือโดยปกตินะครับหมอพื้นบ้าน เขาไม่สามารถตั้งตัวเองว่าเป็นหมอได้แต่ชุมชนจะเป็นคนตั้งให้เขาว่าเขาเป็นหมอโดยปกติหมออาข่าจะไม่มีค่าตอบแทนจากการรักษาไม่มีครับฉะนั้นการรักษาคนไข้คนคนหนึ่งเนี่ยคือชาวบ้านเขาจะรู้เองว่าหมอคนนี้เก่งด้านไหนเพราะว่าในอดีตการเนี่ยเราจะไม่มีว่าหมอพื้นบ้านอาข่าคนนี้เก่งสมุนไพรอะไรยังไงหรือเป็นเฉพาะด้านเหมือนหมอแผนปัจจุบันแต่หมอพื้นบ้านอาข่าเนี่ยเขาจะอยู่ลักษณะเป็นหมอแบบเขาเรียกว่าเรียนรู้ บางท่านก็จะเก่งเรื่องของสมุนไพรบำบัดหมายความว่าหมอคนนี้มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับหมอพื้นบ้านเขาเนี่ยกว่าจะเก่งได้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ที่สะสมมาจนได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปว่าเขาเป็นหมอพื้นบ้านอันนี้คือหมอพื้นบ้านในเชิงของหมอพื้นบ้านอาข่า
书不后来，可能来在一屁股窟窿把，两点钟见的是在些。
สิ่งที่ความรู้สึกที่ถามไปว่าดีใจไหมเวลาเห็นคนไข้เนี่ยรักษาแล้วเขาสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ พ่อหมอบอกว่าเขาไม่ได้เลือกปฏิบัติในการรักษาจะรวยจะจนจะเป็นยังไงเขาก็อยากให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตตามอัตภาพตามที่สมควรแต่คนคนนั้นควรจะเป็นแบบนั้นก็มีความสุขแล้ว แล้วสำคัญอย่างยิ่งยวดก็คือ ความคิดของพ่อหมอมีแค่ว่าตราบใดที่พ่อหมอยังรักษาได้แล้วคนไข้ที่รักษาหายไปแล้วเขายังคงจดจำไว้เหมือนกับพระอาทิตย์ยังคงอยู่คู่กับโลกใบนี้พระจันทร์ยังคงส่องสว่างอยู่คู่ใบนี้ต่อให้ท่าน จากโลกนี้ไปแล้วเพียงแค่เขาคิดถึงพ่อหมออาโตแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ